สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พีใช้ 1 เดือนกับเจ้าตัว POCO X7 Pro มือถือที่พีซื้อมากับราคา 8,900 บาท ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก Xiaomi ทำมือถือตัวนี้มาสเปคกับราคาเกินคุ้มจริง พีจะขอผมแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับผมบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของไปนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีซื้อมาใต้คลิปนี้นะครับมาดูว่าเฮ้ยใช้งานมา 1 เดือนกับเจ้าตัว POCO X7 Pro ตัวนี้จะเป็นไงบ้างจากเดิมพีใช้เจ้าตัว POCO X7 ก็ถือว่าใช้งานดีได้เช่นกันนะผมมาดูว่า X7 Pro มันมีดีอะไรบ้างทำไมพีจึงชอบตัวนี้หลังจากพีใช้งานมากครับผม body ครับ body มันมีความสวยงามในการออกแบบมากซึ่งพีซื้อมาเองรีวิวเองผมตัวนี้บอกเลยว่า body ฝาหลังผิวสัมผัสคือ feeling โคตรดีครับมีความสวยงามจริงครับพีใช้กับสี yellow นะครับก็จะมีสีดำกับสีเหลืองสไตล์ของเจ้าตัว POCO นะครับนี่ โคตรสวยอ่ะคือเก็บ detail ของการออกแบบฝาหลังดีมากครับงานคือดีจริงอันนี้พีซื้อมาเองนะครับผมอีกครั้งย้ำนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ผมอันนี้เป็นเลนส์ Sony IMX นะครับผม882มีตัว OIS กล้องหลัง50ล้านครับถ่ายวิดีโอบอกเลยว่านิ่งมากครับถ่าย 4K 60 เฟรมได้นะครับผมตัวนี้นะแล้วก็มีผมกล้อง Ultra Wide อยู่ที่8ล้านนะครับนี่ครับเก็บ detail ของตัวเนื้องานของตัวเครื่องคือ work จริงครับด้านบนมี IR หรือว่า Remote Control สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ลำโพง1ตัวครับผมตัวนี้ลำโพง2ตัวแบบตัว Dolby Atmos ครับบอกเลยว่าเสียงให้มาจัดเต็มมากครับซึ่งพีชอบเสียงจริงครับช่องใส่ซิม2ซิม 5G ผมตัวนี้พอร์ต Type C แล้วก็ support เป็น UFS ในการอ่านเขียนข้อมูลเวอร์ชัน4นะผมตัวนี้ ROM พีใช้คือ256กับแรม12 กิกบวกเพิ่ม12 กิกเป็นแรมที่พีรู้สึกว่าแรมให้มาคือสุดจริงเป็นแรมที่บอกเลยว่าเร็วแรงจริงครับกับแรมที่เป็น LPDDR นะผมตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 5x ครับซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาสุดจริงครับตัวนี้นะครับ แถมกล้องมี AI เป็นฟังก์ชันครบจริงครับ AI คือใช้งานดีมากลบวัตถุหรือว่าการสร้างรูปภาพขึ้นมาได้ซึ่งนี้ขอชื่นชมเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง CPU ครับบอกเลยว่าตัวนี้โคตรแรงเลย Dimensity 8400 Ultra ซึ่งเป็น CPU ที่มาจากตัวเรือธงครับ ราคาหลัก 20,000 แต่ไม่ใส่ราคา 8,900 คือพี่แกคือแรงจริงผมตัวนี้ความเร็วความแรงเกือบๆ Snapdragon 8 Gen 2 ถึง Gen 3 ครับ ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็เกินคาดกับค่าตัวมากครับผม ตัวนี้ที่พีทำการใช้งานมานะครับนี่ครับผมหน้าจอผมให้มาถือว่าสุดจริงครับ สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอได้หน้าจอ 6.67 นิ้วครับ หน้าจอสู้แสงคือ 3,200 นินครับ ถือว่าหน้าจอให้มาสุดมากครับ หน้าจอ AMOLED ครับ refresh คือ 120 Hz ครับ รองรับ HDR10 Plus แล้วก็ Dolby Vision นะผมตัวนี้จัดเต็มมาก แรม ROM ทุกอย่าง perfect มากผมตัวนี้ ซึ่งพี่ชอบกล้องหน้ามาก ให้มา 20 ล้าน skin tone ในการถ่ายก็ถือว่าสุดจริง กับแบตให้มาผมตัวนี้บอกเลยว่า 1 วันเพียงพอ กับแบตให้มา 6,000 มิลลิแอมกับตัว Fast Charge คือ 90 วัตต์ สามารถเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 แล้วก็มีตัว NFC ด้วยครับ ถือว่าจัดเต็มจริงผมตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าสเปคครับผมนี่ครับเกี่ยวโทรศัพท์ของฉันนี่ครับเป็นตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 หรือว่า Android 15 ครับ เพิ่มแรมได้อีกเท่าตัวผมตัวนี้แรม 12 บวกเพิ่ม 12 นะครับ ถือว่าใช้งานมา 1 เดือนบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอมากๆครับ ซึ่งพี happy มากหลังจากพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า perfect จริงครับ หน้าจอ touch ดีมาก UI ในการเข้าตัวแอปพลิเคชันก็ลื่นไหลครับ สามารถ support กับแอปธนาคารทุกธนาคารได้ แล้วก็มีฟังก์ชันของเกมเทอร์โบสามารถเล่นเกมแล้วสุดจริงครับ พีเล่นเกม ROV มาบอกเลยว่า ROV ครับ มีความ smooth มาก คือปรับ 60 เฟรมทุกอย่างปรับสูงสุดได้ ถือว่าสุดจริง Free Fire Map ทุกอย่างปรับสูงสุดได้ บอกเลยว่าสุดจริง Genshin Impact ปรับสูงสุดบอกเลยว่าลื่นมาก แล้วก็จัดการความร้อนดีมาก PUBG Gyroscope ถือว่าสุดมาก พี่ปรับเป็น Ultra HD นะผมตัวนี้คือบอกเลยว่าสุดมากในการใช้งานสัพพีถือว่าเล่นเกมเพียงพอมากครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับมาดูว่าเฮ้ยกล้องหลังจากพีไปใช้งานตัวกล้องมาจะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ผมให้ดูก่อนว่าเฮ้ยในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าตัวนี้ผมมันมีความ smooth มาก ซึ่งพีชอบมากผมในการถ่ายวิดีโอถือว่าสุดจริงครับ
8 1 2 3 4 5 6 7 8 พีถ่ายช่วงหัวค่ำ
บอกเลยว่าวิดีโอพีสัมผัสมาถือว่าดี
ของตัวนี้เก็บแสงเก็บสีได้อย่าง work มาก
confirm จากพีเพนเลยว่ากล้องหน้า skin tone ในการทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอก็ถือว่าดีขนาดพีถ่ายช่วงหัวค่ำนะ ตัวนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ เก็บแสงเก็บเงาถือว่าสุดจริง แล้วกันสั่นตัวนี้ผม OS
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับพีปรับเป็น 4K แล้วก็บันทึกเป็นเฟรมสูงสุดของมือถือที่รองรับได้นะครับ
โดยการใช้ฮาร์ดแวร์นะครับถือว่าสุดจริงครับ
นี่อันนี้คือเสียงจากไมค์บีนผม คือตัวกล้องมี OIS หรือว่าการใช้ฮาร์ดแวร์ช่วยการสั่นผมแล้วก็บวก ES ด้วย ถือว่าทำดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ นี่ครับผม สพีนะถือว่าให้มา perfect มากครับ โหโคตรเนียบอ่ะ คือกล้องเนียบมากครับ กันสั่นดีมาก
บอกเลยว่าสเปคกล้องครับ ยังไงพี่ก็มองว่าตัวนี้สเปคกล้องให้มาจัดเต็มจริงครับ แล้วก็มี AI ในการทำ Sky Shot ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ สามารถเสริมภาพให้เป็น HD หรือว่าขยายรูปภาพเพิ่ม Image ขึ้นมาแล้วก็ลบผมตัวนี้วัตถุ ถือว่าเปรียบเสมือนมือถือหลัก30,000รุ่นท็อปเอามาใส่กับตัวนี้ ซึ่ง Xiaomi 14 ก็มีฟังก์ชันนี้ ตัวนี้ก็มีเช่นกันครับ เป็น full ของตัว AI ของการแต่งคาเมราเลย ถือว่าให้มาสุดมากครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับท้องฟ้าครับ นี่ครับรุ้งครับผมใส่รุ้งได้หรือว่าใส่ฟังก์ชันของ AI ได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่าสพีนะให้มาคือสุดจริงครับ สุดมากนี่ครับผมใส่รุ้งครับผมใส่รุ้งนี่ครับมันก็กำลังโหลดอยู่นะครับนี่ครับอันไหนเราก็ติ๊กได้ผมนี่ครับยามราตรีอย่างเงี้ยผมเราก็ติ๊กได้ ซึ่งบอกเลยว่า AI ทำการบ้านมาดีมากๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า AI คือสุดจริงครับนี่แล้วมันก็ปรับ skin tone ของรูปภาพให้ดูแบบว่าช่วงเวลานั้นได้นะครับผมนี่ครับผมอันนี้เราก็ปรับได้ครับผมนี่ครับโหลดไปเลยนี่ครับคือจะมีตัวนี้ก็ได้แสงออร่านะครับผมหรือว่าแสงที่เป็นแบบแสงเหนืออย่างเงี้ยโอ้ถือว่าให้มาสุดจริงอ่ะสุดมากๆครับผมแล้วก็นี่ครับผมข้างแรมอย่างเงี้ยอยากดูช้างเผือกครับช้างเผือกนี่ก็ทำได้ บอกเลยว่าสุดยอดมาก AI ถือว่าเป็นตัวที่พี่รู้สึกว่าเป็น AI tool ที่แบบมีฟังก์ชันครบมาก แก้ไขรูปภาพได้อย่างเพียงพอจริงครับ แล้วก็ CPU มันแรงครับทำให้ประมวลผล AI ถือว่า work จริงครับผมตัวนี้มีการระบายความร้อนที่บอกเลยว่าสุดจริงครับ เป็นตัว Liquid Cool 4.0 ครับ ซึ่งมีแผ่นระบายความร้อนในตัวเครื่องรอบทิศทางตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้แบตถือว่าอึดหน้าจอสวยทุกอย่าง perfect มากสับพีใช้งานมาถือว่าคุ้มจริง กันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 ด้วย body ถือว่ามีความเพียงพอมากครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีจริงครับ มาดูว่า เฮ้ย เสียงเป็นไงบ้างลำโพง 2 ตัวผมตัวนี้ให้ดูเลยว่าเสียงครับผมจะเป็นอย่างไร ซึ่งพีบอกเลยว่าพีใช้งานมาเสียงถือว่าเบสกลาง ถือว่าสุดยอดมากครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางเรื่องเสียงคือสุดยอดจริงครับ ตัวเสียงสามารถปรับ Equalizer ผมเพิ่มเติมจากเดิมได้ผมตัวนี้นี่ครับ เราเปิดได้แล้วว่าผมมีการปรับตัว Equalizer ถึง 9 รูปแบบครับ อันนี้ชื่นชมเลยว่าสุดจริงตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอสามารถโคลนแอปได้ปกติของมือถือของ Xiaomi นะครับ นี่ครับผมมาดูว่าหน้าจอสามารถรับชมได้สูงสุดมากน้อยเพียงใดผมตัวนี้นะครับผมพี่เปิดสูงสุดเลย 4K ครับผมตัวนี้ 60 เฟรม HDR คือสามารถรองรับสูงสุดของ YouTube สับมือถือได้เลยนะครับ นี่หน้าจอสู้แสง 3,200 นิตนะก็ถือว่าเพียงพอมากครับ คือเอาตรงนะ คือเป็นมือถือที่มีทุกอย่าง perfect มาก มีพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่พิเศษถึง 5,000 ตารางมิลลิเมตร มีแบตที่อึด แล้วก็เป็น Android 4 แล้วก็มีการจัดการ frame rate ของตัวเครื่องทำให้ smooth มากครับ จบครบครับ กับมือถือตัวนี้สำหรับพีนั้นรู้สึกว่ามีความพรีเมียมในการใช้งานมาก กับงบ 8,900 ซึ่งดีกรีสามารถสู้กับราคาหลัก 20,000 ได้อย่างสบายผมตัวนี้ พีจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ